You're now listening to the InfoQuest Podcast. Stay on top of the latest finance, economic, and world news.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง Weekly Highlight สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ฟังมาเจาะลึกกับข่าวสารสำคัญในรอบสัปดาห์ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มต้นกับการสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ที่แล้ว SET Index ปรับตัวลดลงประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนี SET ร้อยลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มหุ้นที่ติดลบหนักที่สุด สาม ลำดับแรก ได้แก่กลุ่มการเงิน กลุ่มมีเดีย และกลุ่มกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ แม้ว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยจะมีความผันผวนต่อเนื่อง หลังจากที่หลายประเทศทั่วโลกทยอยปิดพรมแดน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่นักวิเคราะห์หลายค่ายออกมาคาดการณ์กันว่า แนวโน้มของ SET Index ในสัปดาห์นี้มีโอกาสขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดได้อีกครั้ง เนื่องจากนักลงทุนคาดหวังมาตรการพยุงเศรษฐกิจของนานาประเทศที่ทยอยประกาศกันออกมา โดยเมื่อคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐได้ลงนามมาตรการเยียวยาผลกระทบทางเศรษฐกิจ วงเงิน สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นับเป็นการจัดสรรวงเงินช่วยเหลือสูงสุดเป็นประวัติการณ์ หลังสหรัฐพบจำนวนผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลกทะลุ หนึ่งแสน ราย สำหรับแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยในระยะถัดไป ต้องติดตามวงเงินใหม่ที่จะนำมาประคับประคองเศรษฐกิจ หลังจากที่นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรี สั่งให้กระทรวงการคลังพิจารณาออกพระราชกำหนดกู้เงิน วงเงินกว่า สองแสน ล้านบาท พร้อมเร่งจัดทำมาตรการเยียวยาระยะที่ สาม เพราะเล็งเห็นว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจของไทย หนักกว่าในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กรอบการเคลื่อนไหวสัปดาห์นี้ของ SET Index นักวิเคราะห์ประเมินแนวรับสำคัญไว้ที่ หนึ่งพันห้าสิบ จุด และประเมินแนวต้านไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม จุด แต่ต้องระมัดระวังความเสี่ยงจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ว่าจะสร้างความเสียหายมากกว่างบประมาณที่นานาประเทศได้ตั้งไว้เพื่อรับมือหรือไม่ รวมถึงความผันผวนของราคาน้ำมันในตลาดโลก หลังจากผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เตรียมเพิ่มกำลังการผลิตอีกครั้งในเดือนเมษายน อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะเป็นตัวชี้วัดตลาดหุ้นไทยในเดือนเมษายน คือการประกาศผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในช่วงไตรมาสแรก ถ้าออกมาแย่กว่าคาดจะนำมาสู่การปรับฐานรอบใหม่อีกครั้ง บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย ได้นำสมมติฐานกรณีเลวร้าย กำไรบริษัทจดทะเบียนในช่วงที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พบว่ากำไรต่อหุ้นของตลาดลดลงมาอยู่ที่ สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น จากภาวะปกติอยู่ที่ ยี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ฉุด SET Index ปรับฐานแรงจาก เก้าร้อย จุดเหลือเพียงเกือบ สี่ร้อย จุดเท่านั้น แต่สถานการณ์ในปัจจุบันยังเชื่อมั่นว่าโอกาสเกิดขึ้นได้น้อย ดังนั้นจึงใช้สมมติฐานกำไรต่อหุ้นของตลาดปีนี้ จะอยู่ในกรอบ ยี่สิบสี่จุดห้า ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น หรือติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ จากประมาณการเดิม ทำให้กรอบการเคลื่อนไหวของ SET Index ที่เหมาะสม จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ จุด และกรณีที่ย่ำแย่กว่าที่คาดติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรอบการเคลื่อนไหวของ SET Index ที่เหมาะสมก็จะลดลงมาเหลือ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน จุดเท่านั้น คุณผู้ฟังสามารถรับฟังข่าวเศรษฐกิจการเงินและการลงทุน และประเด็นที่น่าสนใจรอบโลก เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินโฟเควสท์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช รวมถึงผ่านช่องทาง Facebook Twitter YouTube ไลน์ Official และ ไลน์ Today เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในระหว่างวัน และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารสำคัญรอบสัปดาห์ และพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
You're now listening to the InfoQuest Podcast. Stay on top of the latest finance, economic, and world news.